ไม่มีเสียงตอบรับใดๆทั้งสิ้น
นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศงานนะคะ ที่ มุทิตาจิตนะคะ 60 ปีของ พระธรรม นะคะ หลวงพ่อไพบูลย์นะคะ ผู้ที่มีส่วนสำคัญในการสร้าง นะคะ มหาวชิราลงกรณ์บาลีเถรวาทนี้นะคะ มีแอบถ่ายอาจารย์เวชกินข้าว คนก็มาร่วมเยอะนะคะ
หรือถ้าเป็นอะไรไป
สุดมาก
เพราะฉะนั้นอาจารย์สวัสดิ์
นะคะ แบบว่าบรรยากาศคนเยอะมากนะคะ นี่ก็เป็นอาหารนะคะ ที่แบบ มีกุ้งเผา กุ้งเผาด้วย โอ้โห กุ้งเผานะคะ อาหารโรงทานมากมายนะคะ
ยำกุ้งด้วย
มียำกุ้ง
หลน